And by Genevieve. I'm not sure how to pronounce the artist name. I think you probably know. I wanna talk to you, but there's no one to say. I try to hide it, but it follows every day. And no matter what I'm doing, I'm on your resume. I'm on your resume. แน่ I love that song so much. น้องเซย่ารับปริญญาเดือนไหนคะ ปีหน้าเลยครับ ประมาณกันยา เอ้ยไม่ใช่กันยาผิดกุมภาค่ะ เดี๋ยวหนู แต่หนูยังไม่แน่ใจวันที่นะคะทุกคนเดี๋ยวหนูมาลงค่ะ เห็นพี่เซย่าตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนมาเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ โอ้โห นานมากนะใส่ชุดนักเรียนนี่คือแบบเกิน6 ปีปะเออเพราะหนูแบบออกจากโรงเรียนตั้งแต่14ค่ะทุกคน แล้วก็ไปตอนนั้นไป train ที่เกาหลี Do you believe in spirituality? Yes, I actually do. I'm Buddhist. So I really believe in praying and showing respect and yeah. Oopsie ขอบคุณที่ทุกคนส่ง heart มาให้นะคะ โอเคหลอดแปลว่าอะไร เสียงเพราะมากขอบคุณค่ะเซียมาร์กหน้าทุกวันไหม ไม่ได้มาทุกวันนะคะทุกคนแต่ว่าหนูอ่ะใช้ที่มันเป็นเหมือนแบบ toner pad ใช่ปะแล้วเวลาแบบเช็ดหน้าเสร็จหนูก็แปะเอาไว้แบบสักพักหนึ่งประมาณแบบ10 นาทีอะไรเงี้ย ทักทายครับน้องเซย่าสวัสดีค่ะ สวยๆน้องแฝดขอบคุณค่ะมามีไปไหนมามีกำลังกลับบ้านค่ะ คิดถึงน้องเมียมากๆเลย ใช่ แน่ๆเลยใช่ใช่คิดถึงมาก แบบเหมือนครึ่งหนึ่งของหนูหายไป <laughs> เมียคือเป็นแบบ เป็นเหมือนฝาแฝดหนูนะคะ จริงๆ เป็นเพื่อนสนิทของหนูเลย น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ เมียไปกี่เดือนคะเมียไป1 ปีค่ะทุกคนตึ๊บตึ๊บทุกคนสามารถถามคำถามมาได้เลยนะคะ หรืออยากให้หนูร้องเพลงอะไรบอกได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนหนูจะมี Big Match นะคะ ทุกคน 10 โมงอยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะคะ เมียไปไหนเมียอยู่ฝรั่งเศสค่ะทุกคนอยู่ปารีสหนูแทบจะไม่ได้คุยกับน้องเลยน้องแบบเพราะว่าเวลามันแบบมันแตกต่างกันนิดนึงแล้วแบบน้องก็ยุ่งหนูก็ยุ่งก็เลยแบบไม่ค่อยได้โทรหากันเลยเหงาไหมคะเหงา แต่ว่าไม่เป็นไรมีโรเตอร์อยู่ค่ะโรเตอร์สูงเท่าไหร่โรเตอร์สูงประมาณอุ้ยน่าจะ180แล้วแต่นะไม่ได้วัดนานค่ะแต่คือตอนนี้คือสูงกว่าหนูเยอะมากอ้าว1 ปีเหรอ ดีจ้ามาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ เจอคุณแม่จริงที่สยามตัวจริงสวยมากค่ะพี่เซย่าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวบอกคุณแม่ให้ หนูก็สวยจังค่ะทุกขอบคุณค่ะ ดูแลผิวยังไงบ้างคะ ก็จริงๆก็ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ทาสกินแคร์ทุกวันนะคะ ใช่ แต่เอาจริงๆนะมีช่วงหนึ่งที่หนูแบบเหมือนย้อมผมอะแล้วแบบไปย้อมไปแพ้ที่ย้อมผมแล้วแบบสิวขึ้นตรงนี้เยอะมาก ก่อนช่วงไปอังกฤษอะ แล้วแบบ ไม่รู้ทำไมไปอังกฤษแล้วเหมือนน่าจะแบบอากาศมันเย็นอะไรเงี้ยมั้งแล้วก็เหมือนกินอาหารที่แบบ healthy ขึ้นนะคะทุกคนก็เลยสิวมันก็เลยเริ่มหายไปแล้วแบบเหมือนมัน20ด้วยมั้งไม่รู้แบบฮอร์โมนน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเออทุกคนแต่ก็ให้ทุกคนพยายามล้างหน้าให้สะอาดทุกวันนะคะ แล้วก็ ทาครีมใช่ จริงๆทามอยเจอไรเซอร์ค่ะ แล้วก็กินน้ำมาเยอะนั่นสำคัญมาก ใช่ เจอที่สยามสวยมากขอบคุณค่ะเซย่าไม่เซปูอ้าวนั่นมีย่าค่ะ <laughs> ของหนูนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคือเซไปเซมาค่ะ นั่นเป็นชื่อที่แบบ ที่คุณครูหนูอ่ะตั้งแต่เด็กๆเลยชอบพูดว่าเซย่าเซไปเซมาเรียกหนูว่าเซไปเซมาเพราะว่าแบบหนูเป็นคนที่ซุ่มซ่ามแล้วแบบชอบเดินล้มชอบเซไปเซมานะคะ ตั้งแต่แบบอนุบาล3แล้วค่ะทุกคนเป็นคนที่ซุ่มซ่ามตั้งแต่เด็ก ร้องเพลง ได้เลยทุกคนบอกเพลงหนูได้เลยนะ หน้าจอมันสั่นอีกไหมทุกคนครั้งที่แล้วมันแบบสั่นแบบกึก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 แล้วทุกคนก็แบบเหมือนแผ่นดินไหว ขออนุญาตถามค่ะพิกัดเสื้อสีน้ำตาลที่ใส่สนามภูเก็ต ของ Massimo Dutti ค่ะ เซียเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กไหมคะสำเนียงดีมากเลย จริงๆแล้วค่ะทุกคนหนูเรียนพฤกษ์ไทยคอนแวนต์ตอนเด็ก ก็คือเป็นโรงเรียน สองภาษานะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วป.4 อ่ะก็ย้ายไปเรียนอินเตอร์ มันก็เลยเหมือนได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นแบบเอาจริงหนูรู้สึกว่าวิธีการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดก็คือการที่ใช้ มันให้เยอะที่สุด แม้ว่าเราจะพูดสำเนียงไม่ดีอะค่ะ พูดไปก่อน เพราะว่าสักวันหนึ่งอะมันจะสำเนียงดีขึ้น เพราะหนูก็เริ่มอย่างนั้นนะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งค่ะทุกคน เมื่อก่อนก็คือก็เข้าใจ grammar เขียนได้ทุกอย่างนู่นนี่นั่น แต่คือก็ยังไม่ได้พูดแบบสำเนียงดีขนาดนั้น แต่พอเราได้ใช้ทุกวันได้พูด คือพูดกับเพื่อนฝรั่งยิ่งดี ถ้ายังมีเพื่อนที่แบบใช้ภาษาอังกฤษได้อะพูดไปด้วยกันนะมันก็เก่งไปด้วยกันนะคะสำหรับทริปนะ เอาจริงๆ ต้องไปก็ต้องกล้าพูดค่ะ แล้วมันก็จะดีขึ้น แล้วก็ดูหนังเยอะ ดูหนังฝรั่งเยอะว่าเขาดูว่าเขาพูดกันยังไงเลยค่ะ <coughs> เคยเจอขอคนหนูรักมากขอบคุณค่ะ <coughs> หนูแบบเพิ่งไม่สบายนิดนึงก็เลยแบบ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะเซียอยู่ไทยเหรอคะ ใช่ค่ะ ทุกคนหนูกลับมาแล้ว I love you so much, thank you. You can talk to me in English ถามหนูภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนแบบบางคนชอบหนูพูดภาษาอังกฤษ สามารถคุยกับหนูภาษาอังกฤษได้เลย เซียใช้ลิปแบบไหนลิปสีสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้หนูให้พี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้นะคะ ทุกคนเลยไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนมากหนูก็ใช้แบบ Rom&nd หรือไม่ก็ อะไรอะแบบ 3CE อะไรเงี้ย ยิ่งโตยิ่งสวยขอบคุณค่ะ จะมีทำเพลงอีกไหมคะ มีค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอเพลงคู่นะคะ เดี๋ยวใกล้จะออกแล้ว เป็นเพลงที่ทุกคนต้องชอบแน่ๆ วันนี้ออกงานเป็นไงบ้างคะ เหนื่อยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้หนูไป ปรากฏว่าไป3งานค่ะวันนี้ ก็คือตอนเช้าไปงาน Elle Fashion Week เป็นแบบแถลงข่าวค่ะ แล้วก็เพลงที่2ค่ะ ก็เอ้ยไม่ใช่เพลงที่2ไปแล้วไปแล้ว สมองไปแล้วทุกคน และงานที่2นะคะ ก็คือไปถ่ายเป็นวิดีโอคอนเทนต์ นี่แหละ TikTok นี่แหละ แล้วก็อันที่3 แล้วงานที่3ก็ของวันนี้ก็คือไปถ่าย Product ที่ Central World ค่ะทุกคน คืองานสุดท้ายอะเพิ่งมารู้ว่าวันนี้แบบเหมือนคิวมันแบบ สลับนิดนึง ตอนแรกก็ไปพรุ่งนี้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็เลยต้องไปแล้ววันนี้ก็เลย3งานเลยแบบเหนื่อยมาก แต่ว่านั่นแหละอยากมาไลฟ์กับทุกคน อยากมาคุยกับทุกคนนะคะ เซย่า Hi น้องพูดเพราะมากเลยขอบคุณนะคะ พูดอังกฤษบ่อยๆนะ ได้เลยค่ะ พูดภาษาอังกฤษได้เลย Okay, you want me to speak in English with you guys? I can speak in English. What do you guys want to know about me so I can like talk in English with you guys? Turn up the music and rock your body. Rock your body. Come on, come on, rock your body. ทุกคนหนูพยายามจะปรับแบบฟิลเตอร์ให้มันเข้ากับหน้าหนูเพราะตอนนี้หนู ปรับไปเรื่อยๆทุกคนช่วยหนูด้วยสีไหนสวย งงไหมว่าปรับฟิลเตอร์ตอนนี้ คือทุกคนเขาใช้ฟิลเตอร์อะไรกันนะส่วนมาก ตรงนี้หนูแบบแสงมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็เลยแบบต้องเปิดไฟนะคะ อุ้ยมีคนให้ tiara ขอบคุณนะคะ Oh my god ใครให้มาเนี่ยจีจี้ที่ไม่ใช่แมว ขอบคุณนะคะพี่จีจี้ Oh my god ขอบคุณค่ะ หนูแบบ ยังไลฟ์ไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคน ทุกคนช่วยหนูหน่อย ดีจังที่ได้เจอน้องๆก่อนมีไปจริงค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับได้เลยค่ะ ต้องมาบ่อยๆนะได้เลยทุกคน ทุกคนค่ะ เดือนนี้และเดือนหน้าแหละเอาจริงทั้งปีนี้เลยหนูจะไลฟ์เยอะมาก น้องเซียเหงาเลยน้องเมียไม่อยู่ใช่ค่ะทุกคนเหงามาก น่ารักจังลูกขอบคุณค่ะ อยากให้หนูร้องเพลงอะไรบอกได้เลยนะทุกคน ขอสามท่าได้ค่ะทุกคน เอ๊ะค่าท่าไหนที่มันดังอยู่ตอนเนี้ยแบบ ยังไงนะ สี่ท่าเลย แถม ก่อนจบไลฟ์ไปหาโรเตอร์ ได้นะทุกคน เตอร์นี่แหละ นางจะแบบสภาพแบบนอนแล้วอะ ไม่รู้ว่านางจะ อุ๊ยแป๊บนึงนะขอ ช่วงนี้น้องเซไลฟ์บ่อยเหงาแม่นพวกเหงาค่ะ น้องมิยาไม่อยู่ก็เลย ต้องมาคุยกับทุกคนแทนนะคะ Watching from Mexico. Hi, I'm in Thailand right now. พี่ Oh, my dad is right here. <laughs> ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้นะคะ ละครเรื่องอะไรครับ ชื่อว่า เลือดห้ามรักนะคะ หรือว่า thehiddenblood นะคะ ทุกคน Pilot อยู่ในทางบ้านแดงสามารถไปดูได้เลยนะคะ คุณพ่ออยู่นี่นะคะ <laughs> คุณพ่อเพิ่งกลับบ้าน
สวยจัง
คุณค่ะ ฟิลเตอร์อะไรอะไร พี่เซียหนูขอกำลังใจหน่อยค่ะ แก้รายงานเคมีจะ10รอบแล้ว โอ้โห สู้ๆนะคะ พี่เข้าใจเลยแบบเวลาที่ทำงานแล้วแบบต้องแก้อะแล้วแบบ ไม่เป็นไรสู้ๆทำได้อยู่แล้วค่ะ ขอให้ draft แรก เอ้ยขอให้ draft ต่อไป ไม่ต้องแก้แล้วนะคะ ขอให้ได้เกรด A สาธุ บ้านเสร็จเมื่อไหร่คะตอนนี้ทำบ้านเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือกำลังตกแต่งภายในอยู่ค่ะ คุณพ่อใช่ค่ะ เจอวันที่13 23นะน้องเซย่าวันนี้ไอคอนไม่ได้ไปหา อุ๊ย ขอบคุณนะคะ ได้เลยเจอกันนะคะ23วันนี้ไอคอนก็ตอนมันเช้าอยู่10โมงเลยค่ะ ทุกคนก็ง่วงเหมือนกัน <laughs> ด้วยทุกคนก็ต้องตื่นเช้ากันมากเลย เพราะว่าต้องมาแต่งหน้าอะไรเงี้ย หนูก็คุยกับแบบพี่ๆอะไรเงี้ย ขอให้เซย่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ หนูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เย้เดี๋ยวนะขอกดเสียง ค่ะทุกคน หนูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ ผล เกรดออกแล้วนั่นแหละค่ะ เกรดออกแล้วได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ดีใจมากคือแบบตอนแรกหนูแบบ หวังว่าจะได้แบบ oh my god แบบ นั่นแหละ ขอบคุณนะคะ คุณพ่อเราต่อหลักการขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะขอบคุณนะคะ ดีใจมาก คุณพ่อแบบ พอตอนได้ยินว่าหนูได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคุณพ่อแบบ น้ำตาแตกเลย พี่สวยมากขอบคุณนะคะ พี่พ่อมีพ่อโรเตอร์ล่ะโรเตอร์อยู่ข้างบนนะโรเตอร์อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ สวยและเก่งมากค่ะชื่นชมขอบคุณนะคะ รอไปซ้อมรับงานปริญญาน้องเซย่าขอบคุณนะคะได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าหนูรู้วันแล้วหนูมาบอกนะคะ วันนี้ฟังเพลงความผูกพันอุ้ยขอบคุณนะคะ จริงๆหนูยังไม่เคยแบบร้องแบบ สดๆให้ทุกคนได้ฟังแบบใน TikTok เลย อยากเห็นหนูแบบว่าร้องเพลงตัวเองบ้างไหม น่าเสียดายก็ด้วย อยากให้โรเตอร์มาไลฟ์ด้วยจริง แต่โรเตอร์เขาจะแบบ ตอนนี้เขาน่าจะใกล้นอนแล้วเขาน่าจะแบบเตรียมตัวให้นอนแล้วอ่ะ ใช่โรเตอร์ติดติดไม่หรอกตอนนี้ช่วงนี้โรเตอร์เขายุ่งแข่งด้วยแหละค่ะ You're my inspiration, Seya. Thank you so much. Oh my god, that's so sweet. ทุกคนสามารถไปดูหนูได้นะ ในช่องแดงนะคะ ทุกคนชื่อรายการว่า Artist Way นะคะ ร้องเพลงกับหนูได้ร้องเพลงกับเป็น กับพี่ไอซ์นะคะ ทุกคนก็เป็นรายการเพลงนะคะ หนูทำเองหนูเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ได้แบบว่าเหมือนได้พูดคุยกับ พี่ๆนะคะ แบบว่ารุ่น ศิลปินที่แบบ หนูชื่นชอบอะไรเงี้ยค่ะ คือเป็นเกียรติมากๆที่พี่ๆทุกคนเขารับนะคะ แบบ ทุกคนน่ารักมากๆ เพราะมากเลยนะขอบคุณนะคะ ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ I love you so much. Thank you. อ้าวทำไมไองอนอยู่อ่ะ เอ้า ทุกคนค่ะ ใครก็ได้ปะปะ ปะ ช่วยบอกโรเตอร์ให้มาโผล่ในไลฟ์ได้ไหม ทำไมไม่ง้อไอเลยขอโทษค่ะเนี่ยหนูกำลังบอกให้คุณพ่อไปตามให้โรเตอร์มาแล้วนะ ถ้าน้อง แต่น้องเขาแบบอาบน้ำแต่งตัวจะนอนแล้วอะพรุ่งนี้น่าจะมีเรียน แต่ หนูก็หวังว่าน้องจะลงมาเพราะตอนนี้หนูใช้โทรศัพท์ไงหนูเลยโทรหาน้องไม่ได้อะ มาปะมาปะ มาไหมคะแดด อ๋ออาบน้ำไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่เซย่าฉันรู้จักคุณและโยโกะ แต่ ฉันสังเกตว่าทำไมคุณถึงโชคดีจัง ที่ มีไฟเป็นของตัวเอง ไฟนี้ใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า I can talk in English, you guys. Like you, anyone who's watching that doesn't speak Thai or that doesn't know how to type Thai, you can ask me in English because I'm actually really comfortable in speaking in English. รอบที่แล้วแบบใหม่เกิน จริงคราวที่แล้วแบบหนูทุกคนค่ะถ้าใครยังไม่ได้มาทุกคนถ้าใครไม่ได้มาดูไลฟ์หนูคราวที่แล้วนะคะ ก็คือหนูไลฟ์อยู่ดีแล้วแบบแบตหมด แล้วแบบ แล้วมันก็เลยค้างแบบค้างอย่างเงี้ย เป็น loop เป็นเหมือนบูมแมลงอะแล้วทุกคนที่ไลฟ์ที่ดูหนูอยู่ก็แบบเกิดอะไรขึ้น แล้วพอหนูแบบชาร์จแบตแล้วแบบกลับมาไลฟ์มันก็ยังค้างอยู่ก็เลยต้องออกแล้วก็ทับเข้าใหม่แล้วก็ไลฟ์ใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะเน็ตหนู โรเตอร์ไม่มาเอาคุณพ่อมาก็ได้นะเซย่าเอาความคล้าย ได้นะ คุณพ่อมา say hi หน่อยไหม ให้น้องได้พักผ่อน ให้น้องไปนอนเถอะค่ะ จริงโรเตอร์เขาพรุ่งนี้เขามีเรียนนะคะ นี่ คุณพ่ออยู่นี่
คิดถึง ไม่เจอเซียตั้งหลายวัน
เออไม่ได้เจอ ใช่เพราะคุณพ่อไปบุรีรัมย์
ไม่เจอเป็นอาทิตย์เลย
วิวบอกในฝันฝันดีแทโรเตอร์ก็ได้ โอเคค่ะ Hi Dad yeah this is my dad ให้พ่อไลฟ์ชนจอโกะเก็บนวม เออ จริงด้วย <laughs> ป้าบอกว่าป้าจะนอนแล้วเหมือนกัน ไม่หรือจริงๆอะหนู เออ หนูควรทำแบบเมื่อวานไหมทุกคนแต่มันจะแบบ มันก็จะ random เพราะว่าพรุ่งนี้ทุกคนหนูจะต้อง ไอ้นี่แล้วอะ
PK
ใช่ต้อง PK แล้วมันก็เลยแบบ
ชวนทุกคนทุกคนช่วย support เซย่าหน่อยนะครับ เพราะว่า น้องเป็นมือใหม่ ต้องการ support
เนี่ย หรือว่าหนูไลฟ์กับ อุ้ย
ครับ
อุ้ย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 กดไม่ได้ แป๊บนึงนะคะ พี่พี่หล่อขอบคุณนะคะ พี่พี่หล่อตลอดกาลขอบคุณค่ะ
ไม่เรียกพี่เหรอเขาน่ารักมากอยากกินอะไร เดี๋ยวซื้อไปฝาก
เอาคนรู้จักครับ
อืมพีเคเขารู้จัก
อืม
ลองหาดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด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 เกือบแล้วเกือบแล้วหนู อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกดผิดนะคะ ตายแล้ว
สวัสดีครับ ใครอะ
ทุกคนหนูกดผิดทำไงดี
บอกว่า
ไม่รู้พี่ออกไงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เลี้ยวผิดซอยครับโทษที Google Map พามา
ครับผม
มันออกยังไงนะคะ
อยู่แถวไหนกันครับ
ผมอยู่แถวรังสิตครับพี่
อ้าวอยู่ใกล้กันเลย
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่แถวไหนครับ ผมอยู่แถวแมคโครรังสิตครับ
อยู่ อ่าใช่
พี่อยู่แถวไหนครับ
มอกรุงเทพครับ
อ๋อใกล้ๆกันพี่
โอ้โห
<laughs> สวัสดีนะครับ
คนบ้านเดียวกันครับ
โอเค
bye bye ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผิดตายแล้ว ทุกคน ขอใส่ขอ งงมาก งงมากซ้อมหรือเปล่าอันนี้ไม่ระวัง คือเมื่อกี้หนูงงมากคือหนูงงมากว่าหนูกดอะไรอะ เขินเลยเขินจริง งงมากอะงงมากแป๊บนึงนะ คือหนูอยากชวนเพื่อนหนูคนนึงมาไลฟ์แต่นางแบบว่า นางหายไปไหนแล้ว I wanna rock your body, rock your body, come on, come on, rock your body. นี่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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวัสดีค่ะทุกคนมีคนนึงเริ่มกลับมาแล้วดีนะคุณพ่อเอาอยู่จริง ไปหามิยาไหมคะอยากไปหามิยามาก เลี้ยวผิดซอยใช่ ตำนานมาก
MVP ป่ะ
Say I do have moderator. No, I don't have any moderator. I
เลี้ยวผิดซอยก็ถูกป่ะ
จริง ขอใจ 1.3K แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนฝากเมื่อกี้หน้าหนูตกใจมากจริง ตกใจทุกคนงงมากคือเมื่อกี้ยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะพูดจริงนะ ทุกคนค่ะ ไลฟ์เครื่องพ่อชนจอดีกว่าครับ เออจริงป้าขับอยู่ไหนอะ <laughs> โอ้ย เออทุกคน นี่แหละแบบใหม่จริงแบบใหม่มาก
แล้วใหม่คืออะไร
ก็แบบใหม่ก็แปลว่าแบบ อะไรใหม่ๆ you know
แล้วใหม่คือไงครับเมื่อกี้เหรอ
ไม่มันคือแบบใหม่ก็คือเป็นแบบสแลงอะแดด
เลี้ยวผิดซอยเหรอ
ไม่ทุกคนจะให้ป๊าไลฟ์แบบสับจริงเลี้ยวผิดซอยค่ะทุกคน เมื่อกี้ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะคือคุณพ่อ <laughs> หนูดันไปกดผิดแล้วไป match กับพี่ใครแบบหนูไม่ค่อยไม่รู้จักนะคะแล้วแบบคุณพ่อก็เลยบอกว่าเลี้ยวผิดซอย
โทษทีครับ
<laughs> โทษทีค่ะ <laughs> ฝั่งพ่อไม่ต้องส่งคะแนนโอเค นี่แบบปะพี่เขาอธิบายให้ฟังว่าแบบใหม่คืออะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นค่ะเออคือหนูรู้ว่าเป็นแบบใหม่แปลว่าอะไรแต่แค่ไม่รู้อธิบายไงว่าคุณพ่อแบบเออ โชคดีอะคุณพ่อเสียเชิญเข้าไลฟ์ สนใจอ่ะเดี๋ยวนะตะกร้าอะไรพีเคกับปายปายเออ
อืมนี่
เดี๋ยวนะทุกคนคือนี่คุณพ่อมีหรือให้คุณพ่อไลฟ์ เราแบบพีเคคุณพ่อ
ไม่มีขาตั้ง
สู้ๆไม่หน่อยไม่หน่อยค่ะ
ไม่มีขาตั้งอีกอันหนึ่งอะ
รีวิวเรียน XMBA เหรอคะดีมากๆเลยค่ะทุกคนหนูได้ไปเรียน XMBA เป็นเหมือนเป็นคอร์ส
หนูว่าหนูไม่มีความรู้เลย
CEO ใช่ปกติหนูไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยแล้วพอไปเรียนก็คือแบบ ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วแบบ ได้เจอรุ่นพี่ที่พี่ๆที่แบบทำธุรกิจที่เก่งๆกันเยอะมากๆค่ะดีมากๆค่ะทุกคนแนะนำไปเรียนเลยนะคะถ้าใครแบบมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว
ใครอยากพัฒนาความรู้ตัวเอง่
ใช เสียสาวที่ขอบคุณนะคะ ถ้าเป็นเราก็รู้จักเลยว่านี่คือพี่พีทองเจือ
ฮะ อะไรนะ
คือไงนะ English please. Hi, you can ask me in English.
Oh shit.
No, yeah, I mean, oh, you're Malaysian. Hi.
I don't know where my went.
Well, huh? No, your phone's right here.
No, no, no. I need.
Oh. พี่เค้กกุหลาบฝั่งเราส่งเท่าเก้าอี้คนละ5 ถึง 10คะแนน อยากดูต่อจังแต่ต้องพาลูกๆนอน เอ้า
ใส่หูฟังกับคุณแม่บอกเลย
<laughs> ติดตามพี่พีชตั้งแต่เรื่องอังกอร์แล้วค่ะ เน่ คุณพ่อแบบ แบบคุณเรื่องอังกอร์คือเป็นเรื่องนึงที่แบบป๊าป๊าทำแบบชุดใช่ไหมคะ
Legendary ครับ
ใช่ป๊าป๊าเป็นคนหา costume เองนะคะทุกคน เสียสวยมากขอบคุณนะคะ พี่พีชยังหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มาบุญครองมีขายครับ
หล่อไม่เปลี่ยนติดตามมาตลอดขอบคุณค่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คุณพ่อหล่อตลอดกาลครับขอบคุณค่ะ เซียมีเริ่มคิดทำธุรกิจอะไรไหมคะ จริงๆก็อยากทำนะคะทุกคน
ก็มีอยู่เตรียมอยู่
ใช่ค่ะ แต่จริงๆก็ทำแบบค่ายเพลงอยู่แล้วด้วยแหละเอาจริง แป๊บนึงนะคะ
โอ้พี่ทุกคนเพิ่งหนูเพิ่งเรียนจบเลยอยากลองทำอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ เออ ใช่ค่ะ อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างจริง การเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
น่ารักขอบคุณเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จริงชวนมิย่าไลฟ์ก็ดีนะเนี่ย
มิย่าอยู่
เดี๋ยวถ้าถามมิย่าให้แป๊บนึง
ได้ เออ ทุกคนให้มิย่ามาไลฟ์กับหนู เพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะต้องแบบ PK แล้วหนูแบบ ตื่นเต้นอะ
เฮ้ย5 โมงเย็นเดี๋ยวถามมิย่ามิย่าเลิกเรียนแล้ว
เออ
เดี๋ยวถามให้
ได้ค่ะ วันนี้น้องมิย่าไปเรียนวันแรกปะ
ใช่
ขอชาร์จไฟก่อนคือเมื่อกี้หนูมีไฟสวยสง่าแบบ เปิดไปด้วยให้ทุกคนได้แบบว่า ดูภาพสวยๆ แต่คืออยู่ดีไฟดับ <laughs> เพราะว่าไฟแบตหมด คือแบบ แม่หนูบอกว่ารักแรกของแม่คือป๊าป๊าพี่ค่ะ โอ้โห ป๊าป๊าอุ้ยน่ารักมาก ป๊าป๊าไม่ได้ยินเดี๋ยวบอกป๊าป๊าให้นะคะ เจอตัวจริงที่ฮิลตันน้องน่ารักมากขอบคุณนะคะ คุณแม่เมื่อกี้คุณลุงพีทค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วขอบคุณค่ะ หนูอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังทุกคนมา ทุกคนสามารถ request ได้นะคะว่าอยากให้หนูร้องเพลงอะไร หนูร้องเพลงให้ได้นะ ถ้าหนูรู้จัก <laughs> ช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่ๆเลยอะเอาจริง หน้าเหมือนกันไม่รู้คนไหนพี่คนไหนน้องสวยทั้งคู่ขอบคุณนะคะ หนูพี่สาวนะคะ ทุกคนหนูเซย่านะคะ ทุกคนหลายคนเรียกหนูผิดหนูแบบหนูเซย่าค่ะ เพลงกุ้ยช่ายเฮ้ยเพลงอะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะพอดีว่าหนูต้องเก็บการ์ดพรุ่งนี้ค่ะถ้าหนูฝากขอพี่เคได้ไหมคะ
ได้ได้ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ มาเล่นกันเล่นกัน
ขอบคุณนะคะ ได้เลย อันนี้พี่ใบอันนี้คุณพ่อหนูอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อ สวัสดีนะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะฝากน้องด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวหนูมา
นี่พี่อะไรครับ
อ่า
อันนี้พี่ใบเฟิร์นค่ะ
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
อ๋อสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ มาเล่นกัน
โอเคได้เลยค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ โอเค พี่ใบเฟิร์นไลฟ์ทุกวันไหมคะปกติ
เปิดเปิด ที่ไลฟ์ทุกวันค่ะ
โอ
หนู้เพิ่งมาไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรแนะนำน้องมั่งครับ
<laughs> มีอะไรแนะนำเหรอ ก็
สำหรับมือใหม่หัดขับ
บางที มือใหม่ใช่ไหมคะบางทีก็มี sound card เล่นอะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะมี sound card มีเพลงพอต่อ sound card อย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงแบบเนี้ย
ไหม ที่ใจนี
เอออ้ย่างเงี้
อ่าอันนี้พี่ใช้โทรศัพท์เลยไหมคะ
ย มีเพลง ที่ใช้โทรศัพท์ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเห็นคนแบบหลายคนใช้ PC ใช้อะไรแบบเนี้ยพี่ว่าแบบ
ใช่
พี่ว่ามันใช้ยาก
เออเข้าใจจริง หนูก็ใช้โทรศัพท์เหมือนกัน
พาน้อง PK กุหลาบก็ได้ครับอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวอันหน้าก็ได้ค่ะสวัสดีนะคะพี่แม็กเดี๋ยวอันหน้าเรา PK กุหลาบก็ได้
อ่า
training
อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่แม็ก